สามสิบหกจุดหนึ่ง สามสิบห้าจุดสามค่ะ
อืม
แอลกอฮอล์ค่ะล้างมือ ค่ะ โอเค
อืม
นับแล้วก็มียี่สิบกว่าคน
อืม
ตอนนี้คันนี้ขึ้นมากี่คนแล้วคะ
ตอนนี้ขึ้นมายังไม่ถึงสิบคนเลย
อ๋อแล้วกลางทางอีกกี่คนก็
สองสามก็ว่างที่จริงเต็มหมดแล้วนี่
เออถ้าปกติเนาะนี่ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่รู้ว่าติดโควิดมาคืนกันเพียบเลยเลยว่าง
โอ้
ดูแม้แต่หมวดซอยมีแค่คนเดียวนั่นแหละ
ใช
เดี๋ยว่ล็อกเมืองแล้วลำบากอีก
ค่ะ
โคตรแย่ ก็คือเหมือน ดูจะมีกี่คนเอง
ค่ะ
ออกจากนี้ไปไม่ถึงสิบคน
เออ
ตะกี้พี่ดูในผังนะมียี่มียี่สิบสองคนหรือยี่สิบสี่คนนะ
ไอ้ที่จองใช่ไหมคะ
จ้ะ แต่ว่าไปรับทางมาดาม
ตั้งมันเยอะขนาดนั้น
เออเมามากเลย
กี่คนคะพี่
ยังไม่ทราบผม
อืมน้อยไหมคะ
ฮะ
น้อยไหม
ไม่ค่อยมีคนยังเขายังไม่ขึ้นกัน
คนเป็นไงบ้างนะคะ หายไปเยอะแค่ไหนอะคะ
หายไปเยอะค่ะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หายไป
อืม
เพราะว่าบางคนก็ก็กลัวการเดินทางอะนะคะ เพราะอาจจะช่วงนี้เป็นช่วงที่อ่าโควิดระบาดด้วย
อืม
บางคนกลัวว่าเดี๋ยวพอเดินทางไปแล้วกลัวเราก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นมั่งอะนะ
อืม ก็เลย
ค่ะ
ยกบอกมา หมายถึงว่าตั๋วซื้อไว้ก่อนมายกเลิกไหมบ้างไหมคะ หรือว่าอย่างไรหรือว่า
อ๋อมีค่ะ มีมาคืนตั๋วนั่นแหละค่ะ ก็ประมาณสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะคะ
อืม
ค่ะ
และนี่วันขากลับล่ะคะ มียังไงบ้าง
ขากลับนี่ก็มีมีพอประมาณอยู่ค่ะ แต่ก็มีการคืนตั๋วเหมือนกัน มีค่ะมีการคืนตั๋วอยู่
อ๋อ แสดงว่าคือหนึ่งคนเดินทางน้อยมาก
ก็ ค่ะคนเดินทางน้อย
อืม ค่ะ
น้อย น้อยกว่าปีที่แล้วเยอะมาก
ค่ะ แล้วเส้นทางใกล้ๆล่ะคะ เหมือนกันหมดไหมคะ
เส้นทางใกล้ๆก็เหมือนกันหมดค่ะ ปกติถ้าเป็นเทศกาลทั่วไปนะคะป่านนี้ผู้โดยสารจะเต็มสถานีเลยค่ะ
อืมค่ะ
นี่ก็เหมือนเหมือนเดินทางเหมือนวันปกติเลยค่ะ
ค่ะ แล้วนี่อย่าง
อ่าอย่างปีก่อนๆนะคะ ก็อาจจะมีรถบริษัทมาเสริมสักสองสามคัน แล้วก็มีรถทะเบียนสามศูนย์ค่ะ มาเสริมประมาณยี่สิบถึงสามสิบคัน
อืม
แต่ปีนี้ไม่มีเลยค่ะรถทะเบียนสามศูนย์ไม่มีเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าคนงดการเดินทางค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะว่าถ้าเกิดผู้ผู้โดยสารที่ประสงค์จะคืนตั๋วนะคะ ก็ช่วงนี้จนถึงวันที่ห้ามกราค่ะ เราคืนตั๋วให้ราคาเต็มค่ะ โดยไม่หักค่าธรรมเนียม
อืม อืม ค่ะ
อืมเพื่อแบบว่าเอ่ออ่าเห็นเห็นใจผู้โดยสารนะนะคะก็คืนให้เต็มนะคะ
อืม ค่ะ ไม่เป็นไร